มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าฉลามดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์มันกลับกลายพันธุ์สามารถอยู่บนบกและยืนได้ และมันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ The Shark Goblin ฉลามกอบลิน นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง The Shark Goblin ฉลามกอบลิน ฉลามกอบลินนี้นะครับ มันมีชีวิตอยู่จริงบนโลกมนุษย์นะครับ ความยาวของมันนั้นมีประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลย นักวิทยาศาสตร์ได้บอกเอาไว้ว่ามันนั้นเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ มันอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์หรือเกือบ หนึ่งพัน ล้านปีก่อนแล้วนะครับ และถูกพบครั้งแรกบริเวณประเทศญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ โดยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มันถูกบันทึกและถูกพบเพียงแค่ไม่ถึง สามสิบ ครั้งบนโลกเท่านั้นเอง เพราะว่าดาวเคราะห์สีฟ้าที่มีชื่อว่าโลกนั้น จะมีน้ำมากถึง สามส่วนสี่ ของโลกเลย และมหาสมุทรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำต่างๆ มนุษย์สำรวจไปได้แค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ทำให้อาจจะมีสัตว์ประหลาดหรืออะไรบางอย่างอาศัยอยู่ใต้ทะเล โดยที่พวกเรานั้นไม่รู้ได้เลย แต่เมื่อไม่นานมานี้เราเรียกได้เลยว่ามีเหตุการณ์สำคัญและเป็นบันทึกสำคัญในการพบ The Shark Goblin หรือฉลามกอบลินนั่นเอง เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพฉลามกอบลินที่อยู่ริมทะเล แต่มันมีลักษณะไม่เหมือนกับ สามสิบ ครั้งที่มนุษย์โลกเคยได้พบเจอกับฉลามกอบลิน เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้พบเจอฉลามกอบลินที่แปลกจากตัวอื่น เพราะว่าฉลามกอบลินที่เทเวอร์ เฮนเดอร์สันเจอนั้น มันกำลังยืนอยู่ที่ชายฝั่งทะเล และจากรูปร่างลักษณะของมัน ดูแล้วมันมีขนาดใหญ่กว่าฉลามกอบลินที่เคยพบเจอมากเลยทีเดียวนะครับ และในวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบ เทเวอร์ เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพเจ้าฉลามกอบลินนี้อีกหนึ่งครั้ง และในภาพนี้แสดงให้เห็นว่าฉลามกอบลินตัวนี้ มันนั้น evolution ตัวเอง หรือแปลงเปลี่ยนตัวเอง มีแขน มีขา ยืนเหมือนมนุษย์ แต่หน้าตาของมันยังเป็นฉลามกอบลินที่น่ากลัวอยู่เหมือนเดิม และที่สำคัญภาพภาพนี้ถ่ายได้บนบก และเป็นบ้านหลังหนึ่งในชนบทอีกต่างหาก เรื่องเรื่องนี้นะครับทำให้เกิดความตื่นตูมไม่มากก็น้อยเลย เราจึงจะมาลองพูดคุยกันว่ามันนั้นมีจริงหรือไม่ โดยสี่ทฤษฎีในวันนี้ที่ผมนำเอามาให้ทุกท่านได้ฟังกัน มันมีความน่าเชื่อถือมากบนเว็บ Reddit และ Twitter นะครับ ลองมาฟังและคิดตามดูนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและคิดวิเคราะห์ด้วยนะครับ ทฤษฎีแรกก็ตรงกับสิ่งที่ผมได้พูดไปต้นคลิป นั่นก็คือ เพราะว่าโลกของเราเต็มไปด้วยน้ำ สามส่วนสี่ของโลกเป็นน้ำ และมนุษย์เรายังสำรวจทะเล มหาสมุทร แหล่งน้ำต่างๆ ได้เพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก มันอาจจะทำให้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดดังกล่าว อยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ มันเชื่อมโยงกับ เอส ซี พี สามพัน ที่ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอไว้ด้วย ส่วนทฤษฎีที่สองนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กับทฤษฎีแรกเลยนะครับ นั่นก็คือมันคือฉลามกอบลินนั่นเอง ฉลามกอบลินนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้คาดคะเนและยืนยันเอาไว้ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตโบราณ หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าไดโนเสาร์ที่มันอยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการตัวเอง เพื่อให้ตัวของมันอยู่รอดจนถึงปัจจุบันนี้ และมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนยีนตัวเองให้เหมือนกับมนุษย์ เลยตรงกับภาพดังกล่าวที่เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้โพสต์เอาไว้นะครับ ส่วนทฤษฎีที่สามนี้นะครับ มันเชื่อมโยงกับตำนานหนึ่งตำนานของเกาะฮาวายนะครับ ซึ่งตำนานนั้นมันมีอยู่ว่ามีผู้หญิงรูปร่างสวยงาม หลงรักปลาฉลาม ซึ่งปลาฉลามตัวนั้นเป็นเทพฉลามหรือราชาฉลามนั่นเองนะครับ และเขาก็ได้มีบุตรด้วยกัน ซึ่งบุตรของเขามีลักษณะเป็นครึ่งคน ครึ่งฉลาม พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้ามันตรงกับตำนานนี้จริง สิ่งที่เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้ถ่ายเอาไว้ นั่นก็คือลูกหรือบุตรของราชาฉลามนั่นเองนะครับ ส่วนทฤษฎีสุดท้ายนั่นก็คือเทเวอร์เฮนเดอร์สันได้ตัดต่อภาพทั้งสองภาพขึ้นมา และก็โพสต์ลงทวิตเตอร์ของเขา เพื่อที่จะสร้างกระแสหรืออะไรต่างๆนานาตามที่เขาต้องการนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าสี่ทฤษฎีนี้มีอันไหนเป็นไปได้ หรือว่าเคยมีการพบเจอ หรือพบเห็นอะไรแปลกๆประมาณนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นกับคลิปวิดีโอ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกผมได้อีกเช่นกันนะครับ และสำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี